สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิมาให้เบิ่งวิธีรับอันทุเรียนครับ จากอาจารย์นะครับวันนี้อาจารย์มาเองครับ <laughs>
พ่อปีนได้ไหม
อาจารย์มาเองนะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมสิถ่าย
ได้ขึ้นได้แน่
อาจารย์ครับทำเบิ่งครับพี่น้องมาแล้วครับ โอ้โหนะครับ ผม จับเกือบจับภาพเกือบบ่ทันครับผม
อาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้
ครับผมเนี่ยฮะ
ตรงนี้
โอ้โหสุดยอดครับ
เดี๋ยว มารับทุเรียนสุดสุด เนี่ยเนี่ย
เพิ่นนั่นรับลูกทุเรียนเก่งย้อนเพิ่นนั่นมีลูกซื้อทุเรียนครับผม
ดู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 
สุดยอดว่าพี่น้อง
อันนี้กสิกลายเป็นทุเรียนแล้วครับเลี้ยงแล้ว
ฮะ
กิ้งก่า
ครับโอ้โหพี่น้อง
เพาะเป็นลูกเป็นลูกเลยนะมาดูมาดูมาดูวิธี
สวัสดีแม่ แม่มาดู นั่งอยู่ตรงนี้
กำลังแปลงร่าง
เรียนเรียนหน่อยเราก็
กา น้ำดูขึ้นหมอกปะแล้วมันเหรอ
ง่วงครับง่วงก็สตับแบบนี้
ครับ เราขึ้นนะครับผม เห็นบ่พี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งแต่รถแมคโครหลายพี่น้องบ่บ่บ่เห็นต้นไม้ก็เลยพามามาเบิ่งต้นทุเรียนแหน่ <laughs> ครับ ช่วงนี้ก็เบรกพักเบิ่งต้นทุเรียนแหน่จักหน่อยครับผม นี่ครับผมลูกประมาณจักโลเนี่ยตัวเนี้ย สองเนาะ
สาม
สามโลครับผม
เรียนกันมาแน่
ครับผมประมาณนี้ล่ะ
โลกว่าสองโลเจ็ด
ราวๆนั่นแหละครับผม โอเคเนาะ โอเคครับผม
อยู่นี่นี่มือนี่อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ก็สิขึ้น
สิบตัน
แสงบ่ค่อยมีอ่ะ ครับผม อันนี้เจ้าของสวนขึ้นเองนะครับผม
เอาเอาไป หาเงินอีกที่หนึ่ง
นี่ได้เงาะเป็นหลัง
เข็ม ตกนะลูก อ่ะอ่ะ ห้ามสูงเกิน
สเก็ตนะไปละลานอะไรพุ่นเลยฮะ โอ้ยสามเนียนอันนี้โฮอันนี้ชอยโฮวะ
หมดเวลาละเราด้วยนะ
อันนี้เป็นสวนทุเรียนศรีสะเกษนะครับผม สวนทุเรียนซื้อสวนทุเรียนอย่างก็ โปรโมทอันเลยนะ เขาเนียน
ฮะ
สวนอะไรเนี่ย
สวนพินิจ
สวนพินิจนะครับผม
ไปดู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 
มาแล้วครับ ตุ๊บโอ้โหพี่น้อง
เฮ้ย
สุดยอดครับ
ระวังนะระวังนะ
ยอดจริงๆครับลุงอยู่สุดยอดเลย
แม่ สุดยอดสุดยอด เขาเอ่ยว่าสุดยอด
แมน อันคนเก็บอันสุดยอดแต่คนรับอ่ะ นี่ครับผมโอ้โห
เออ นั่นแหละ
พี่น้อง
เออเก่งตบมือหน่อย
อืม
โอ้ยบ่ได้พามันมา
เออกันยังมา
มนเราวิ่งไปก่อนเลยบ่
เชียวเด้อ คือตัดเองดิ
รีบคนกลับเลยมน
มันตัดมันไกล
มีสัญญาณอยู่บ่
ครับ
ทรูมัน จะมีอยู่ขีดสองขีด
นี่ครับพี่น้อง อันนี้ทุเรียนศรีสะเกษนะครับผม
มาเลย
อ๋อครับผม
เจ๋งอ่ะ
เจ๋งอ่ะ
เจ๋ง
เจ๋งอ่ะ
นู่นไปดูบักเงาะนั่น เจ้าเงาะทำไมเขาเรียกเจ้าเงาะ
ชิมได้ไหมเจ้าของอ่ะ
เลยชิมเลย
ชิมเลย
พระอาจารย์เลยสินะ
ชิมได้เลย
ชิมชิมเลยชิมเลยหมดเลย
ชิมเลย
ชิมเลย ชิมเลย
โอ้ครับพี่น้อง
เป็นไงเป็นไง
มือกะโลมือกะโล
ไม่กิโล
กิโลกว่านะ สองโล
โลหนึ่งพอดีเลย
ปีละล้านปีละล้าน ดูไวเดอร์ ปีละล้านอยู่หรือเปล่าเกิน ไปรับจ้างเขาเบิดปีเลยเงินเก็บตัวหาพันเด้อ
ต้นนี้คร่าวๆนี้ต้นหนึ่ง น่าจะได้อยู่ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นได้ไหมครับ
สี่หมื่น
ได้ได้
ได้ได้ได้ต้นหนึ่ง
ต้นต้นเดียวประมาณ
นี่ครับ
รอบนึงอีกแล้วได้ดิ
ไอ้นี่รอบสอง
อ๋อ ต้นนี้เก็บไปหลายรอบแล้วบ่
เก็บเก็บไปหลายรอบไปหลายรอบแล้วครับ
สุดสุดสุด สุดแล้ว ตื่นเต้น
เจอเจอไปต้นละห้าหมื่น
เออหาเมื่อปืนออกเลย
ไปไปไม่เป็นเลย
พื้นที่ ตอนนี้นี่จักตารางเมตรนี่
ไประวังกิ้งลงเขานะ
ระวังรถไหลลงเขา
เอ้ยเปม
ไม่ใช่ระวังระวังทุเรียนเงินมากทุเรียน
ทุเรียนจะหลบใส่หัว ยังไม่รู้อันตรายซะแล้ว
ทุเรียนไอ้พวกแมนกลัวนึง
ไอไอไอไม่มันอันนั้นเนาะ
อดเอาเจ็ดแปดปีก็สิได้เก็บ
โอ้โหครับผม
อืม ยามมันออกผลผลิตมา
ประมาณผลผลิตประมาณบางเจ้าครับปลูกดีใส่ดีๆบำรุงดีๆประมาณสี่ปีก็บืนผลผลิตแล้วล่ะเห็นปะ
ได้อย่าง
นี่ครับพี่น้องกับเบิ้งไอ้เบิ้งยาวๆนะครับผม มื้อนี้อันพ่อใหญ่ใส่เสื้อดำแล้วเป็นพระเอกนะครับผม
ต้องยกให้เราครับมือนี้ครับ ต้องต้องยกให้เราเป็นพระเอกครับมือนี้
ปกติผมก็หาอันถ่ายแมคโครบ่ได้มื้อนี้ก็เลยต้องมาอันเฮ็ดให้เราแหน่จักหน่อย
เราจะตักเดินละดิ้นนาทุเรียน
คือส่วนเขาเกนาวนาแน่นะ คือให้พนักดีให้ประพื้นจี ปกติให้จีส่วนนาดูเขาช่วงนี้ แต่พนะให้พนักพื้นจีเขาของเขาก็เท่า ส่วนนั้นไม่ต้องเคาะอะไรเนาะ สอยลงมาตบตับตบตับตบตับ
ว่าจะไปจะไปขายตัวกันรถไฟแพงกันเนาะ
เก็บได้
มันหล่นนะลมพัด ให้ลุงเสียมดู
ไอ้ต้องจัดจัด
มันร่วงบ่
วางลงวางลง
รสชาติมันจะได้
ระวัง
ลูกยังเล็กอยู่วางลงลูกวางลง วางลงพื้น
มันสุกเลยเนี่ย
ลูกยังมาหล่น
มันรุนมาโอ้ดูนี่ไง โอ้โหพี่น้อง ผู้เชี่ยวชาญด้าน รับลูกนะครับผมรับลูก
ต้นนี้ก็จะได้ครบเลยดิ
เลือกเอาที่มันแก่
ได้เงินเป็นลอยหมดแล้ว
โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ซิเนมบ่อาจสิบ่ชินนะเด้อพี่น้อง
เพราะว่าคนบ่ขาว
ที่บอกบาปเราหลาย บอกว่าต้นไม้กับคนบ่ต่างกันเนาะ
บอกลายโคตา พากันไปติดตามหน้าเฟซนำเด้อสู
อืมพี่น้อง อาจสิจับผ่าบ่ทันนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศนะ
บอกไลฟ์สดไม่ได้
ก็ที่ได้เกี่ยวอย่างนั้น
ตรวจสอบสัญญาณ
ทำไมกูดูมั้ย
เกิดใหม่
นี่เราจะเปลี่ยนต้นใหม่แล้วครับผมไปหาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับผม อันนี้ก็สิอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะของเรา
เพื่อนเอาไปกินหน่อย เก็บเองเลยนะลูกเดียวนะ
เป็นไง
ลูกเดียวสีแดงครับไป ไปหาเจอไหม ถ้ามันไลฟ์ไม่ได้ก็ถ่ายวิดีโอ สองนาที
ครับ
นุ่มบอกนุ่มไหม ครับแบบ จับ
กรอบๆเลย
กรอบบ่
เดี๋ยวต้องเป็นนะอะไรเนี่ย
ประมาณนี้ตั้งไง
ตาน
หลายจ้าบื้นนี่
บ่
ตานอันนั้นด้วย
มีลูกทุเรียนจิ๋ววานให้ด้วย
อืมครับ
ทุเรียนจิ๋ว
ทุเรียนจิ๋วเหรอมี ครับ
เรียนทำบ่ ไรไรเรียนกี่กลมเองของไอ้วิน
นี่แหละครับผม
กี่กี่แก ไปไล่ไล่เลย
ต้นนี้ก็หลายอยู่ครับ
นะ
กับสิมาพายเบิ่งอันการวิธีอัน
ปล่อยไปจะตักไป
รับอันลูกทุเรียนครับผม นี่ครับลูกนี้ก็
แม่ก็เท่าคือสองไม่ได้
สีกลม พี่น้อง สวนนี่ก็มีประมาณเกือบร้อยกว่าต้นแล้วครับผม
เบิกกาบืนไหล ตัวตักดุนึง
โอเคนะครับ
ใส่ ก็ในลืมเนี่ย ไปความไหล
นั่งก็น่า
ตัวดี
อยู่
จะทำจัง โอ้ยสบาย ไปหมอ
ไรเครื่อง
โอเคนะครับผม
ไอ้หายเว้ย
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เนี่ยด้วยครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเทสวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับ